กรมชลประทานจัดปัจฉิมนิเทศเปิดเวทีระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนโครงการศึกษาความเหมาะสมปรับปรุงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามโนรมและช่องแค จังหวัดชัยนาทจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดลพบุรีเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง เพิ่มประสิทธิภาพน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรอย่างยั่งยืนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นทั้งนี้ได้มีนายวิทยาชพานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทมาเป็นประธานในพิธี
ทางกรมชลประทานในขณะนี้เนี่ยมีโครงการปรับปรุงรักษาโครงการบำรุงส่งน้ำไอ้มโนรมช่องแคนะที่จะไปทางลพบุรีนะออกไปทางสระบุรีนู่นนะคนนี้ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนคนชัยนาทนะคนนครสวรรค์นะคนสิงห์บุรีที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะก็ขอว่าคาดว่าโครงการนี้เนี่ยนะ คาดว่าจะเริ่มโครงการได้เนี่ยประมาณปี 69นะใช้เวลา 12 ปีก็ณขณะนี้เนี่ยจากข้อมูลเดิมเนี่ยนะระบบชลประทานที่ส่งในพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยประมาณ 270,000 ไร่ นะถ้าเสร็จโครงการนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มพื้นที่ชลประทานอีกประมาณสัก เป็น 280,000 ไร่นะที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์นะโดยเฉพาะช่วงฤดูแล้งนะที่น้ำจะท่วมน้อยวันลง จะท่วมอนาคตนะ ท่วมน้อยวัน นะระบบป้องกันภัยแล้งเนี่ยดีขึ้น นะลดพื้นที่ภัยแล้งนะเพิ่มพื้นที่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำอาชีพได้ปีหนึ่งเฉลี่ยปลูกข้าวหรือคิดเป็นมูลค่าเงินแล้วเนี่ยประมาณสัก140 ล้านต่อปีที่พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ในอนาคตข้างหน้า
ก็โรงสูบเขาแก้วก็ใช้เวลาสร้างมาหลายปีแล้วครับก็อยากให้ปรับปรุงใหม่นะครับก็อยากให้ปรับปรุงใหม่ ให้มีประสิทธิภาพให้ดีกว่านี้นะครับคือสูบน้ำต่อเดียวในระดับที่ต่ำได้ระดับที่13นะครับสูบต่อเดียวคือเป็นภาระสูบ2ต่อเป็นภาระให้กับเกษตรกร นะครับเกษตรกรที่ออกค่ากระแสไฟฟ้าในช่วง ฤดูทำนาปังนะครับเพราะว่าชลประทานเขาออกให้ฤดูกาลเดียวคือฤดูนาปีแต่ฤดูนาปรังเกษตรกรต้องรวมกลุ่มออกค่ากระแสไฟฟ้ากันเองสูบน้ำทำนาปรังนะครับต้นทุนน้ำพอแล้วก็ บริหารน้ำได้เต็มที่สูบแจกจำหน่ายให้เกษตรกรได้ทั่วถึงทุกแปลงนา ทุกแปลงนาที่เรามีสมาชิกกลุ่มอยู่ แล้วก็เรามีประธานกลุ่มอยู่4กลุ่ม กลุ่มท้ายคลองก็คือบ้านหัวว่าเขาก็ไม่น้ำไม่ค่อยถึง
ทะเลาะกันไหมอันนี้
ก็ไม่ทะเลาะกันครับเพราะเขามีด้านท้ายสูบขึ้นมา
อ๋อ
เขามีน้ำด้านท้ายสูบขึ้นมาเหมือนกันแต่ฤดูนาปีอ่ะมันเป็น น้ำฝนตกด้วยก็คือก็สูบ ไม่ต้องสูบมากเขาก็ถึงเพราะว่าเราพอ ในเมืองคลองอย่างผมอยู่เป็นประธานหนึ่งขวาผมก็พอเนื้อเกษตรกรพอใช้น้ำได้ทั่วถึงแล้วผมก็กดบานประตูลง
ก็สรุปว่า
แบ่งน้ำให้เขาไป
ได้เร็วได้อะไรยิ่งดี
ครับแต่เขามายิ่งเร็วได้ยิ่งดีคือต้นทุนน้ำอ่ะมันได้เยอะมันได้พอถึงด้านท้ายเขาได้สูบทำนากันได้นะครับ
การเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำระบบสูบน้ำนะครับเราทำมองอาจจะมองการไกลเพิ่มเติมก็คือว่าเราจะทำเป็นระบบไฮบริดก็คือมีทั้งผสมผสานพลังงานระหว่างไฟฟ้ากระแสสลับกับตัวโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็อันต่อมาก็คือจะเน้นย้ำให้ทาง ผู้ออกแบบเครื่องจักรกลสูบน้ำเนี่ยทำเป็นลักษณะเหมือนกับประมาณว่าอินเวอร์เตอร์ปั๊มครับคล้ายๆแอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยให้ประหยัดพลังงานให้เดินเครื่องแบบสม่ำเสมออย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นส่วนของงานนะครับแต่ในฝั่งของระบบ ที่ลำเลียงน้ำก็คือคลองส่งน้ำสายใหญ่สายซอยต่างๆเนี่ยก็บางช่วงบางตอนเนี่ยมันจะมีปัญหาชำรุดทรุดโทรมนะครับบางทีก็ อาจจะเป็นคลองดินที่ยังไม่ smooth นะฮะเราก็จะปรับ shape เป็นดาดคอนกรีตก็มีนะครับฝั่งของระบบระบายน้ำนะครับเราก็พยายามดูว่า อาคารดักน้ำอาคารรับน้ำหรือปตลที่ต้องระบายลงคลองชนะป่าสักหรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีส่วนใดที่ชำรุดทรุดโทรมหรือต้องปรับปรุงขนาดใหญ่เราก็จะมีในแผนงานนี้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะมีระหว่างอาคารหัวงานระบบส่งน้ำระบบระบายน้ำก็อยู่ในแพ็กเกจของงานปรับปรุงนี้ทั้งหมดนะครับ
นี่เป็นโรงสูบเก่า
เก่านะฮะ
ต้องปรับปรุงแล้วก็ระดับพื้นลงสูบเนี่ย
พอจะ
มันสูง
ระดับประมาณเท่าไหร่นะพี่พื้น
ผมจำไม่ได้แม่น
ธรณีประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมธรณีประมาณเท่าไหร่
บวกเท่าไหร่ตอนนี้
ทางกรมชลประทานนะครับเล็งเห็นความสำคัญนะครับที่มาดูแลคลองบ้านเหล็กของเราเพื่อที่จะมาพัฒนาคลองสูบน้ำเพื่อที่จะมาปรับปรุงมาแก้ไขมาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาเสริมให้ดีๆขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเราได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึงกันนะครับตามที่ได้บรรยายเมื่อกี้นะครับว่าคลองส่งน้ำเราไปเนี่ยครับจะมีสายเล็กสายน้อยนะครับถ้าเราสูบน้ำได้มากก็จะหันไปถึงปลายน้ำเลยนะครับปกติเราสูบน้ำแล้วนะครับ จะไม่ค่อยถึงปลายน้ำ แต่ต่อไปเนี่ยครับที่บรรยายมาเมื่อกี้ว่าเราจะสูบไปแล้วปลายน้ำจะถึงด้วยนะครับแล้วก็จะส่งซอยเข้าไปสำหรับเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยมงหักนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะช่วยดูแลกลุ่มเกษตรกร และก็กลุ่มใช้น้ำของบ้านเหล็กนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีปัญหาขัดข้องประการใด เทศบาลก็จะประสานงานกับหน่วยงานที่ว่าเกี่ยวข้องของชลประทานนะครับ เพื่อที่จะประสานงานเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกร แล้วก็กลุ่มใช้น้ำของคลองบ้านเหล็ก
ส่วนระยะเวลาเนี่ยหากดำเนินการเต็มแพ็กเกจแล้วมีการ เขียนแผนงานโครงการอย่างเป็นระบบเนี่ยน่าจะใช้เวลาสักประมาณอยู่ระหว่าง 7 ปีนะครับ 7 ปีขึ้นไปนะครับก็อยู่ที่ว่าเม็ดเงินงบประมาณที่เราจะสามารถนำมาปรับปรุงได้มันมากน้อยแค่ไหนต่อปีครับกรมชลประทานไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพยายามแก้ไขปัญหาทุกวิถีทางเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับในพื้นที่นี้ครับ